เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำยอแย
จับน้องเขยตัวแสบไปขังรวมกับยายภารตี แมว แค่นี้ก็เสร็จสิ้นเรื่องไม่สามารถที่จะลงมาขัดขวางพิธีของฉันได้
แล้ววิธีนี้มันจะได้ผลจริงๆเหรอคะ
เอ้ย
คุณวิ้งค่ะ คุณโจ๊กให้มาตามไปซ้อมดนตรีค่ะ ว้าย ชี เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย คุณวิ้ง ทำไมพันผ้าหน้าบัวเป็นมัมมี่อย่างเงี้ย คุณวิ้ง หรือว่าไม่หายใจ ว้าย ไม่หายใจจริงๆด้วย ตายแล้วสิแง่แก่ คุณโจ๊กคุณโจ๊กเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
โอ้ยหยิบมาชีสารพัดพิษเอ้ยโอ้โห ดีนะเราฉลาดเอาผ้าคลุมตัวแมวแล้วหนีรอดมาได้เนี่ย ดี สมน้ำหน้า โอ้ย เฮ้ย วิ้ง มาตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก วิ่ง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าพาไปล้างหน้าลูกไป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  ตื่นตื่นลูกตื่นตื่นตื่นไปไปล้างหน้าล้างหน้าลูกล้างหน้าล้างหน้า ไปลูกไปอุ้ย วิ่ง วิ่ง
วิ้งตายแล้ว ค่ะแต่ดูท่าทางป้าชีรตินะคะยังทำใจไม่ได้ค่ะนอนสลบอยู่ในบ้านนะคะแล้วคุณวิ้งเนี่ยนะคะมีผ้าพันสามสี่รอบเป็นดัมมี่เลยค่ะ
มัมมี่
นั่นแหละค่ะทำพิธีโอ้โหอย่างนี้นะคะ ไม่หายใจด้วยค่ะ
โถ่ยวิ้งวิฉันจะได้เป็นนักร้องนำแทนฉันเหรอเนี่ยจัดสุดอะ
เจอแล้ว
อำไม่เลยพี่ยู
ไม่ค่ะ
โอ้ยอย่ามัวแต่พูดมั่วกันเลยไปดูให้เห็นกับตาดีกว่าไปโจ๊กไป
เห็นไหมคะคุณโจ๊ก หน้าคุณวิ้งซีดยังกับตายมาสามวันอย่างนั้นแหละค่ะ
ท่าทางอีผีตัวแสบนี่จะเฮี้ยนน่าดูนะเนี่ย ตายไม่ทันไรลุกขึ้นมาล้างหน้าเองได้แล้วเนี่ย
แต่พี่ยูเห็นจริงนะคะพันผ้าเป็นมัมมี่ยืนบูชายันบนเสาเลยนะคะ ว้าว
โอ้โหพี่ยูนครับล้อเล่นอย่างนี้มันไม่ดีนะครับเกิดมีคนมาแช่งพี่ยูนอย่างนี้บ้างพี่ยูนจะรู้สึกยังไงแล้วมาแช่งคุณวิ่งของผมอย่างนี้
เอานะไอเอก พี่ยูเนี่ยเขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอกนะนะฉันว่านะเราเนี่ยไปซ้อมดนตรีดีกว่าเดี๋ยวพอน้องวิ้งล้างหน้าเสร็จเดี๋ยวก็ตามไปเองเลย
อืมพี่
พี่ผิดอะไรเนี่ย
พี่ไม่ผิดหรอกครับแต่มือพี่ครับเมื่อกี้น้องผม
น้องเอกน้องเม่นคุณโจ๊กน้องแอฟ พี่โอ้แต่พี่ยูนเห็นจริงๆนะคะโอ้ทำไมไม่มีใครเชื่อเราเลยอะ
นี่เขาเรียกว่าโฟมล้างหน้า ใช้สำหรับทำความสะอาดใบหน้าอ่ะนี่ ล้างซะ
วิ่ง เฮ้ยสดชื่น
เวทมนต์ก็เหลืออยู่แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองยังไม่วายใช้เวทมนต์อีกเหรอ ล้างหน้าธรรมดาธรรมดาน่ะเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไอ้เจ้าน้องเขยตัวแสบ กล้าได้ยังไงถึงมาเอาหลานสาวฉันออกมานี่ฮะอ๋อ <laughs> นี่คิดจะทำลายพิธีฉันใช่ไหม อย่าหวังเลยมา
ป้าชีเดี๋ยว ผมไม่ยอมให้ป้าชีทำอะไรยายวิ้งอีกต่อไปเด็ดขาด
อ๋อเหรอ ไม่ได้ดาวตก
มุกเก่า
อ๋อเหรอ มุกเก่าเหรอมุกเก่าไหม มุกเก่าไหมไปอย่าวิ่ง มานี่เลยอย่าวิ่งมามาเร็วตามมา ไม่ต้องป้าป๋ามาเร็ว
ยีป้าชีตัวแสบ
ติดกล้องวงจรปิดให้ทั่วบ้านเลยดีกว่าไหมคะ ติดในห้องน้ำในห้องนอนอยู่ตรงไหนก็จะได้เห็นจิ๋มคิดถึงจิ๋มก็โทรโหวตหาจิ๋มด้วยไงคะคุณไต
นั่นมัน เอ เอฟ เจ๊
อุ้ยเรียกว่าทำห้องแต่งตัวใหญ่ๆดีกว่าค่ะจะได้เอาไว้เก็บเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าน้ำหอม แล้วก็เทียนไข โซ่ แพร่กุญแจมือดีไหมคะ
เฮ้ยไม่เอานะมันหนัง เอ วี อเล็ก
อุ้ย เล็กดูบ่อยไปหน่อยดูเป็นเจ๊แหละ
ทะลึ่งจริงเลยเราเนี่ย
นี่มันหกโมงแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ว้ายตายแล้วงั้นก็ได้เวลากลับบ้านไปดู
กระทง
ทงอีจองนางคู่บัลลังก์ไปเร็วยี่เล็กท่านเด็ก
เจ๊เจ๊งานยังไม่เสร็จเจ๊
โอ๊ยเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะจะทันไหมเนี่ยมีเวลาแค่คืนเดียวเอง
เหลืออีกตั้งหนึ่งคืนต่างหากล่ะคุณจีนทำไมเราไม่ลองทำอะไรให้มันสุดๆก่อนล่ะครับ จะได้ไม่ต้องเสียใจภายหลัง
คุณตาย มีอะไรก็ว่ามาเลยไม่ต้องพูดเยอะได้ป่ะปวดหัว
ครับ
เจ้าแดนเทพทำแบบนี้ให้หลานไปล้างหน้า มันเป็นการดูหมิ่นพญาสิวชัดๆแบบนี้มันจะต้องลามไปทั่วตัวแน่ๆ
ฮะ แต่ว่าป๋าบอกว่า สิวมันเกิดจากแบคทีเรียแล้วล้างหน้าก็จะหายไ
ไม่ใช่เหรอคะ หยุดหลานวิ้ง หลานฉันจะงมงายวิทยาศาสตร์แบบพ่อของหลานมากไปแล้วนะ แบบเนี้ยถ้ามันลามไปทั้งตัว ป้าไม่รับรองนะ
โอเคค่ะวิ้งยอมแล้วป้านะนะนะป้าชี
ดีเตรียมตัว พร้อมไหม
อืม
อย่าพูดอะไรทั้งสิ้น Yes Yes เราได้จะหาย Yes รอ
นี่ไงนี่ไงเห็นกับตาชัดๆจับได้คาหนังคาเขา แสดงว่าเมื่อกี้นี่น้ำเหลืองคุณวิ้งคงจะเยอะเกินไปก็เลยเอาศพคุณวิ้งไปล้างหน้า แล้วก็เอากลับมาทำมัมมี่ต่อ คราวนี้ใช้หน้ากากฟาโรห์เลย นี่ ขนาดสวดศพยังไม่มีมนต์พระเลยสวดเองซะงั้น คงจะตัดใจไม่ได้ เฮ้ย ยิ่งพูดยิ่งขนลุกเฮ้ย ต้องรีบไปบอกคุณโจ๊กคุณโจ๊ก
ปล่อยลูกฉันเดี๋ยวนี้ยายป้าชี
ไม่ได้ ฉันอุตส่าห์เอาเปลวน้ำมันงูเหลือมเนี่ยมาทาหน้ากากแล้วก็มาใส่ให้วิ้งยายวิ้งจะต้องหายแน่แน่
เปลวน้ำมันงูเหลือม
เออ
จะบ้าหรือไง
วิ้งหายแล้วใช่ไหมคะป้าป๋า
ดูเองก็แล้วกัน
โอ๊ยให้มันได้อย่างงี้สิที่ทำไว้ในคอมนี่หมดเลยอะ
แฉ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 
โอ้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 วิ้งวิ้งเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง